บางครั้งเราไม่ได้เล่นเกมเพื่อให้สนุกอย่างเดียว มันมีเกมเพื่อให้การเรียนรู้เพื่อนำเข้าไปสู่กิจกรรม
สิ่งที่ให้น้องๆได้เรียนรู้กันในค่ายนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมาอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้เชิงประจักษ์ที่เราจะไม่บอกเพื่อน แต่ว่าให้เพื่อนสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของตัวเอง นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการคิดนอกกรอบ ที่จะมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ของแต่ละคนที่จะมาสอดรับหรือประสานกัน จนกลายเป็นการทำงานกลุ่มร่วมกันได้ รวมไปถึงเรื่องของการตั้งคำถามที่เราจะไปเก็บข้อมูลจากในส่วนต่างๆ เราจะมีการตั้งคำถามอย่างไรเพื่อให้ได้ข้อมูลที่จะเอามาใช้กับงานจริงของเราได้
มีใครอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้บ้างครับ
กิจกรรมเมื่อกี้ทำให้รู้ว่า ถ้าสมมติว่าทุกคนร่วมมือกันก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
การเป็นผู้นำและผู้ตามหัวหน้าบางครั้งก็ต้องรับฟังกันใช่ไหมล่ะครับ การรับฟังก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
สิ่งที่ได้รู้ใหม่ก็คือเป็นกิจกรรมเกมสันทนาการค่ะ แล้วก็เทคนิคกระบวนการต่างๆ การคิด การวางแผน การทำงานเป็นทีม
สื่อให้เห็นถึงการวิธีการแก้ปัญหาการวางแผน เพื่อนำไปปรับใช้กับโครงการที่เราจะไปทำกันค่ะ
จะมีหลายคนหลายความคิดใช่ไหมคะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ สิ่งที่จะช่วยในการลงพื้นที่ในพรุ่งนี้ได้ก็คือ การจดบันทึกการฟังแล้วก็สรุป ตามอะค่ะ
พรุ่งนี้คิดว่าต้
น่าจะมัน
องเหนื่อยกว่านี้แน่นอน
ใช่วันต้องเหนื่อยกว่าวันนี้
ต้องไปเดินป่าเดินเขา
แต่ก็จะน่าสนุกเพราะว่าจะได้เห็นอะไรจากนอกห้องเรียนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งที่ได้เห็นจากน้องๆในวันนี้ก็ได้เห็นน้องๆร่วมกันทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนกลับไปหาการทำงานในพื้นที่ของน้องๆเองด้วย และจากประสบการณ์ที่น้องๆได้เตรียมพร้อมในวันนี้ความรู้ในวันนี้น้องๆจะถูกนำไปใช้ในการศึกษาธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาสามหลั่นจังหวัดสระบุรีในวันพรุ่งนี้ครับ